สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนกันต่อดีกว่านะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยก็มีข่าวเป็นคลิปออกมาจากวงในรัสเซียอีกแล้วนะครับ แต่เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพวกคลิปวงในแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยวิจารณญาณด้วยถูกไหมถึงแม้ว่ามันจะดูจริงมากๆเนี่ยแต่มันก็ดูเป็นข่าวที่แบบว่าโอเค ต้องฟังหูไว้หูไว้หน่อยแหละมันอาจจะถูกเมคขึ้นมาก็ได้หรือว่ามันอาจจะจริงก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่คนจะเชื่อเลย แต่ทุกครั้งที่ดูคลิปแบบนี้เนี่ยผมจะบอกทุกคนเสมอว่าเราเผื่อใจเอาไว้หน่อยนะครับผมไม่ใช่ว่าเชื่อกันหมดใจเลย อาจจะ 100% เนี่ยเชื่อสัก 70 ก็ได้ เพราะในบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดหรือแค่ความคิดของคนกลุ่มหนึ่งไม่ได้สื่อถึงเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นทั้งหมด อันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับคือไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะดูว่าแบบโอ้โหทั้งหมดมันแย่เลยเหรออย่างนั้นมันไม่ต้องไปรบแล้วถูกไหมถ้ามันแบบเละขนาดนี้เนี่ยมันก็คงเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่สู้ดีนักของกองทัพรัสเซียก็แล้วกัน เรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับโดยคลิปนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นคลิปการเรียกรวมทหารนะครับผมในภูมิภาคทอมส์นั่นเองนะครับโดยภูมิภาคนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นโอบลาสของตัวเองเลยนะถือได้ว่าเป็นเขตที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็มีการเรียกรวมคนเนี่ยกันมามากมายเลยตามนโยบายการเรียกเกณฑ์ทหารของรัสเซีย แต่ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีคนเนี่ยบ่นกันมาใหญ่เลยนะครับว่าหลายๆคนเองเนี่ยนะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้เคยจับปืนไรเฟิลเลยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วยังไม่เคยจับเลยด้วยซ้ำนะครับผมจากข้อมูลในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้จับปืนมาเลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาแล้ว และตอนนี้ประมาณเกือบจะปลายเดือนพฤศจิกากันแล้วนะครับผมก็มีกำหนดที่จะใกล้ต้องส่งไปรบที่แนวหน้าแล้วนะครับก็เตรียมตัวที่จะไปแนวหน้ากันอยู่ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าตั้งแต่ปลายเดือนตุลามาเนี่ยเกือบช่วงเวลาหลายอาทิตย์มาแล้วอะไม่ได้จับปืนเลยนะครับแล้วจะถูกส่งไปรบเลยเนี่ยนี่มันเป็นการส่งไปตายชัดๆเลย เพราะว่ายิงปืนก็ไม่เป็นอ่ะจะส่งไปไงอ่ะไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรเลย หรือนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ออกมาบอกว่าปืนที่ได้มาปืนพังอีกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับผมว่าตอนที่ถูกส่งไปตรงแนวหน้าที่ยูเครนแล้วอ่ะจะมีการให้ปืนมีการฝึกยิงกันก่อนไปรบในแนวหน้าจริงๆไหมอันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียกำลังต้องการทหารจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนยูเครนยึดดินแดนขึ้นมา เรื่อยๆล่าสุดนี้รัสเซียเพิ่งโต้กลับไปนะครับผมด้วยการที่ว่าพวกเขาเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธถล่มยูเครนมานะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนนะครับผมแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งคำถามมาว่าแล้วทหารที่ถูกส่งไปรบแบบนี้เนี่ยพวกเขาถูกส่งไปให้ปืนแบบยิงกันเลยหรือเปล่าอันนี้ก็พูดตามตรงว่าจากข้อมูลที่มีเนี่ยมันก็ แยกกันเป็นหลายส่วนนะครับเพราะว่าดินแดนที่รัสเซียยึดมาจากยูเครนจริงๆเนี่ยก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะยังไม่ได้น้อยนะครับผมอาจจะถูกตีตื้นกลับมาบ้างเนี่ยนะครับผมแต่หากเราดูตามแผนที่เลยเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยอัปเดตกันล่าสุดอะเห็นไหมแถบแดงๆของรัสเซียก็ยังคงเยอะอยู่ดีนะครับผมยังไม่ได้น้อยเพราะฉะนั้นเองอะทหารหลายๆกลุ่มที่เขาบอกว่าไม่ได้ฝึกเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกส่งไปรบทันทีนะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยจะถูกส่งไปประจำการเพื่ออยู่ตามเมืองต่างๆเนี่ยอะไรครับผมเพื่อคอยดูแลความเรียบร้อยประชาชนอะไรพวกนี้แทนอันนี้ก็ต้องบอกให้เข้าใจด้วยว่าไม่ใช่แบบโอ้ทุกคนจะต้องถูกส่งไปตายต้องถูกส่งไปแนวหน้าเลยมันก็มีส่วนที่อยู่แนวหน้าแล้วก็มีส่วนที่ต้องประจำตามเขตตามเมือง station ต่างๆด้วยนะครับเพื่อหลายๆคนเข้าใจแบบว่าโอ้โหเนี่ยส่งไปตายเลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมมันก็มีหลายกรณีละกันนะครับผมแต่ไอที่บางกลุ่มเนี่ยไม่เคยฝึกเลยถูกส่งไปรบเลยมันก็อาจจะพอมีหลุดมาบ้างนะครับผมอันนี้พูดกันตามแบบหลักการเหตุผลแล้วกันนะคือแบบว่าถูกไหมใครจะส่งไปอ่ะถ้าแบบว่ามึงยิงปืนยังไม่เป็นเลยอ่ะมันคงมีข้อผิดพลาดได้บ้างแต่โดยส่วนใหญ่คงไม่มีกองทัพไหนที่จะแบบจงใจส่งไปตายเลยอ่ะถูกป่ะยังไงเขาก็ต้องรักษาทหารรักษากำลังพลของตัวเองเอาไว้นะครับแต่ก็ถือได้ว่าถ้าดูตามแผนที่นะไอ้ตรงสีม่วงเนี้ยก็คือตรงที่ยูเครนนะยึดกลับมาได้นะก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไรก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเสียงบ่นของทหารรัสเซียละกันนะครับผมที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะถูกส่งไปรบนะครับแต่เดี๋ยวถ้าถูกส่งไปรบเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้แต่จากปากคำที่เขาบอกมาตอนนี้ก็คือไม่ได้จับปืนมาจะเดือนหนึ่งแล้วอ่ะแล้วจะถูกส่งไปรบเลยเนี่ยก็ต้องมีหวั่นใจมีกลัวกันบ้างแหละครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ